สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอพัดอยู่ที่ เกาะควายพ่อเพชรนะคะ แหล่งที่ ทำเป็น เอาขี้ควายนะคะ ไปเป็นผ้าย้อมมูลควายนะคะ ของบ้านนาเชือกตำบลแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ เกาะนี้จะอยู่กลางเขื่อนน้ำอูนนะคะ เราจะพามา ชมควายนะคะกับวัวนะคะ นับร้อยกว่าตัวนะคะที่เลี้ยงอยู่บนเกาะนี้นะคะ กำลังกินหญ้าคือหมู่บ้านนี้นะคะ จะไม่ใช้สารเคมีนะคะ เกาะนี้ไม่ใช้สารเคมีด้วยนะคะ ก็จะปลอดภัยต่อวัวควายนะคะ แล้วก็เป็นแม่น้ำ เขื่อนน้ำอูนนะคะ เวลาน้ำเยอะนะคะ น้ำก็จะ ล้นนะคะ เต็มมาบนเกาะนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็จะลดลง ปกติจะเห็นควายแค่ เจ้าละ 10-20 ตัวนะคะ แต่อันนี้มีเป็นร้อยตัวนะคะ ของพ่อเพชร ท่านเลี้ยง อนุรักษ์ไว้นะคะ จะบอกว่า สวยงามมาก ก็มอง เขามองเราแปลกๆมาก เขามองด้วยความงงมาก ดูคู่นี้เขามองเรา นี่นะคะ ควาย เขากำลังมองเราด้วยความ น่ารักมาก ควายตะเพชร ตรงนี้นะคะ สวยยิ่งแต่มาตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะเห็น พระอาทิตย์ตกดินนะคะ อ้าว จ่าฝูงหรือเปล่าเนี่ย เวลาเขาอยู่เขาก็จะอยู่เป็นโซนๆนะคะ โซนนู้นก็จะเป็นโซนของวัวนะคะอยู่ แล้วเขาก็จะแยกนะคะ เป็นโซนของ ควายนะคะ อันนี้นะคะ โซนของควายอยู่นะคะด้วยกัน สวยมาก อันนี้จะกลัวเยอะๆ น้องบอมกำลังต้อนวัวนะคะ น้องบอมจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ สวยมาก วัวก็ตัวสวยๆ โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม รับชม สวัสดีค่ะ